คือ โยมเป็นผู้ใหม่อะค่ะก็ศึกษาพุทธวจนะมาได้ประมาณ4
อืม
เดือน
อ่า
ก็พยายามคือพอศึกษาแล้วก็ เหมือนกับ ติดเสพ คือความเข้าใจของตัวเองนะคะ
อืม อืม
ว่าติดเสพคือตอนนี้ ทีวีวิทยุ สิ่งเร้าต่างๆตัดหมดเลย
อืม
ก็พยายามที่จะดึงคุณแม่ดึงลูกๆเข้ามาศึกษาเพราะตัวเองศึกษาเพียง4 เดือนก็เข้าใจแล้วก็คิดว่านี่คือหนทางที่เราจะมีความสุข
อืม
ก็คุยกับครอบครัว เราคิดว่าเราก็เข้าใจพอสมควร อาจจะไม่มากนักพระสูตรบางพระก็จะได้เป็นบางพระสูตรแต่ว่าที่ไม่เข้าใจ ลูกคุยกับลูกเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
อืม
ที่ไม่เข้าใจคือลูกถามว่า อัตตานังกับวิญญาณเนี่ยในขณะที่เราทำกาละเนี่ย วิญญาณกับอัตตานังเนี่ยอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
สัตตานัง
ค่ะ
สัตตานังนะสอเสือสัต
ค่ะ สัตตานังค่ะ
อ่า
อยู่กับวิญญาณหรือเปล่าเกาะติดอยู่กับวิญญาณหรือเปล่าแล้ววิญญาณดวงสุดท้ายเนี่ย จิตสุดท้ายที่ทำกาละไปเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
อืม
ซึ่งโยมก็บางทีก็เข้าใจแต่บางทีก็มืดค่ะ ก็เลยตอบลูกไม่ได้ ลูกก็เลยฝากถามมาค่ะ
อืม อืม
ว่า มันเป็นยังไงค่ะ
อืม คือจิตสุดท้ายเนี่ยจิตมันเกิดดับตลอดเวลา
ค่ะ
คนเรานั่งอยู่เนี่ยมันก็มีจิตสุดท้ายนับไม่ถ้วนน่ะ เดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับตลอดเวลาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น จิตเนี่ยมันมีการแปรเปลี่ยน มันมีการแตกสลาย
ค่ะ
นะจิตมโนวิญญาณเนี่ยมัน เป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวตนจริง
ค่ะ
มีตัวตนชั่วคราวเกิดมาแล้วก็เสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาแต่นี้ส่วนสัตตานังกับวิญญาณเนี่ยเป็นคนละอย่างกัน สัตตานังสัตตะสัตตาสัตโตเนี่ยแปลว่าผู้ยึดติด
ค่ะ
นะสัตตานังก็ผู้ยึดติดทั้งหลายเนี่ย ดังนั้นผู้ยึดติดเนี่ยมันมายึดติดวิญญาณ
ค่ะ
มันจึงไม่ใช่วิญญาณ แต่มันเข้ามายึดวิญญาณ เหมือนโยม มือไม่ใช่กระดาษแต่มือมา ยึดกระดาษมากำกระดาษ นะ
ค่ะ
ดังนั้นผู้ยึดติดเนี่ยผู้ที่เข้ามายึดเนี่ยพระองค์จึงเรียกว่าผู้ยึดติดมันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่เข้ามายึด
ค่ะ
ธรรมชาติอันนี้ไม่รู้จะเรียกอะไร แต่อาการของมันคือยึดติด พระองค์จึงเรียกอาการของมันว่าผู้ยึดติด
ค่ะ
อย่างนี้
แล้วคือวิญญาณคือหมายถึงทำกาละไปแล้วนะคะ วิญญาณเนี่ยยังอยู่หรือว่าดับไปแล้วค่ะ
การที่ชีวิตยังไม่แตกทำลายเนี่ย มันก็เหมือนกับผู้ยึดติดเนี่ยยังยึดรูปนั้นอยู่
อ๋อค่ะ
แต่การเกิดดับของวิญญาณเนี่ยก็เกิดดับตามปกตินี่แหละ เหมือนเรานอนหลับแล้วเราฝันเนี่ย
อืม
ผู้ยึดติดยังไม่ได้ปล่อยรูปเพราะรูปยังไม่แตกทำลาย มันก็ คิดเกิดดับตลอดเราก็ฝันเรื่องโน้นฝันเรื่องนี้ไป ขณะที่เราฝันรู้เรื่องอะไรเนี่ยวิญญาณต้องเข้าไปรับรู้ วิญญาณเนี่ยมันไปตั้งอาศัยได้ในธาตุสี่รูปเวทนา สัญญาสังขารเนี่ยนะ
แต่เป็นวิญญาณ
มันก็เกิดดับไปตั้ง
แต่เป็นวิญญาณดวงเดิมใช่ไหม
วิญญาณดวงใหม่เกิดดับตลอด วิญญาณเนี่ยเกิดดับตลอด วิญญาณังอนิจจังวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่เที่ยงวิญญาณไม่ใช่ตัวตนจริง แต่สัตว์เนี่ยเป็นสัตตานังเป็นสัตตะตัวเดิม ที่เคยยึดติดแต่ยังไม่ปล่อย
เขาเป็นสัตตะตัวเดิม
นะ เป็นผู้ยึดติดตัวเดิม ซึ่งก็ยึดวิญญาณยึดรูปยึดเวทนาสัญญาสังขารอยู่ในรูปนั่นแหละ
แต่วิญญาณที่สัตตนัง เนี้ยไปยึดคือเป็นวิญญาณใหม่
นะฮะ
เป็นวิญญาณใหม่ซึ่
เป็นวิญญาณใหม่ใช่
งจะไปตกอยู่ในผืนนา
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ไปตกอยู่ผืนนาซึ่งเป็นผืนนากลางผืนนาดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วพอตกก็จะเกิดเป็นภพ
ใช่
เกิดเป็นภพเกิดเป็นกรรม
ใช่
ถามแล้วสัตตนังนี้รับรู้ได้ไหมคะว่าตัวนั้นคือภพใหม่กรรมใหม่หรือกรรมที่เราจะต้องเผชิญ
รับรู้ได้
รับรู้ได้ใช่ไหมคะ
รับรู้ได้แต่เขาจะยึดหรือเปล่า ดังนั้นตอนนั้นน่ะก็เหมือนเป็นสัมภเวสีสัตว์สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด
อ๋อ
แต่ยังไม่ใช่ภูตสัตว์
อ๋อ
พอแสวงหาแล้วเนี่ยเกิดพอใจว่าอ่ะยึดอันเนี้ยละยึดละก็จะเป็นภูตสัตว์
อืม
สัตว์ที่ ได้ความเป็นภูตะได้ความเป็นภพแล้ว
เจ้าค่ะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะกราบ
นี่กี่เดือนมานะ4 เดือนเหรอ เก่งเหมือนกันเนาะ4 เดือน5 เดือน ฟังแต่ธรรมะชั้นสูงล้วนๆเลยอย่างเงี้ย ม้วนเดียว เหรอ นี่เลี้ยงหลานด้วยยังฟังธรรมะได้ด้วยนะ นี่ทำไปเป็น ฟังต่อไปเป็น2 ปี 3 ปีครับ ต่อไปจะแน่นเลยเนาะ ดี